สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องพอดสัก อีกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นอมองอัสอ่ะ คนสังเกตไหมสีมันแปลกๆไหม ถ้ามีคำหยาบหรือผิดประการใดก็ผมขออภัยนะครับ ผู้ติดตามผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนะครับ นี่ฮะ นี่ ทุกคน ผมให้ดูมันแปลกๆเจ๊ง นี่ ที่ผมตั้งชื่อดีโองั้นเหรอ เดี๋ยว รู้ก็รู้เดี๋ยวก็รู้ ทำไมเธอตั้งชื่อดีโอ ผมรวยอะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู ผมเล่นเซิร์ฟส่วนตัวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อย ไม่ เงินรวยอะครับ พอดีว่ารวยอะครับ มีสัตว์มีอะไรพร้อมเลย มานะครับ มานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ หายตัวนะครับ วันนี้ผมจะทำการหายตัวของตัวละครนะ เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ดูฮะ ผมจะทำการลากเพื่อปิดมันนะฮะ ผมมาทำอะไรให้ดู แล้วก็ ไม่ดีกว่า ทำไม่ยากก่อนนะครับก็ขอโทษทีครับ มาครับเดี๋ยวผมจะทำการเสก ปิงมันไง โอ้โหดีโอ ว้าว ดีโอของแท้เป็นไงทุกคน เร็วดู ดีโอมีวิญญาณด้วยอาจจะเป็น Stand ก็ได้นะครับโอ้โห นะครับนี่โอเคเดี๋ยวทดลองให้ดูละ ไม่ดีโอครับ เล่นกันเลยครับมาครับ ตอนนี้นะครับ เอาเริ่มนี้แล้วกัน เอา ทุกคนแย่งสีเหลืองสีดำด้วยโอ้โห ผมขอเป็นโจสุเกะละกัน ฟิงมันไง โอ้โห ไม่เดือดแล้ว นะครับเป็นไงดูดีโอเนี่ยโอ้โหเอา ดีโอแต่เป็นโจสุเกะ เดี๋ยวสีดำว่างใช่ไหม เอาละเดี๋ยวผมจะใส่สีดำแล้วก็โอ้ เพียง เป็นไง โอ้โหโจทาโร่ เป็นไงทุกคนผมเป็นโจทาโร่แล้ว ไงทุกคน ผมเป็นโจทาโร่แล้ว เอ้ยอ้าวมีโจทาโร่สองคนว่ะ โจโร่สองคนมาแล้ว เดี๋ยวผมตัดตอนเข้าเกมเลยดีกว่า ผมไม่ได้เป็นนะครับ มา ถ้าคนที่ยังไม่เคยเล่นก็คือต้องทำ task นะครับ คนที่ไม่ได้เป็นต้องทำ task นะครับ เอ้ยมีสแกน นะครับ แล้วก็ผมก็ จะไอ้นี่นะครับ ฆาตกรนะครับ ฆาตกรก็ต้องฆ่าคนให้หมดนะฮะจนกว่าจะเหลือเท่าฆาตกรนะเช่นฆาตกรมี3คนต้องให้เหลือ3คนนะครับ ถึงจะ ชนะนะครับฆาตกร มาครับ ผมไม่ค่อยไว้ใจเขาเลย เอ้ยทำไมไม่ไปแก้อะ มา มีคนเดินมา มาครับ ถ้าไม่อยากรำคาญนะครับ ทุกคนก็ปิดเสียงมาได้เลย เปิดเสียงดังกว่านี้ก่อน โอเคนะครับทุกคนปิดเสียง เออ ฮะ ฮะ โอ้
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
มา เหงื่อเต็มเลย มาดูก่อน Back the over ฮะ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ก็ขอไปด้วย อย่า เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ มีคนออกเลยแล้วกัน หัวกันแล้ว โอเคครับสคริปต์กันเยอะเลยนะฮะ ไม่เป็นไรอ่ะ ผมก็ต้องไม่มียาเลรอน มาเดี๋ยววันหน้าผมอาจจะเล่นกับเพื่อนสเก็ตได้ เดี๋ยว วิญญาณนั่งเลยจ้ะ ก็คือถ้ามันวิ่งถ้ามันไวกว่านี้มันจะดีมากเลย ทำชาร์จแล้ว ก็สแกน ทำทาสเสร็จแล้ว อ้าวสีเขียวออกนะครับ ออกกันอีกแล้ว ดูวงจรปิดแล้ว ตอนนี้ผมรู้ สีอะไรนะจำไม่ได้สีฟ้าอ่อน น่าจะใช่สีฟ้าอ่อน ว่าลาแล้วนะครับ ผมตัดไปตอนที่โหวตเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โหวตเสร็จแล้ว สีเขียวอ่อนออกไปยิ่งเป็นสีฟ้าอ่อน นี่ไง ถ้าอยากโหลดมอดนี้นะฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยนะถ้าอยากโหลดมอดนี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะแนะนำแอปที่แคสเกมกับผมด้วยนะแต่ว่า ไอ้นี่นะฮะใช้เมมเยอะไปหน่อย ผม ตัดไปตอนเสร็จเลย4 3 2 1ตอนนี้เหลือ65วิเอาแค่บอลพอดี สีเหลือง ผมจำไม่ค่อยได้นะว่าสีอะไร แต่ผมว่าน่าจะสีม่วง นั่นไง เอาใหม่นะ ผ่านมา9 นาทีแล้ว ไม่ดีกว่า สำหรับวันนี้ผมก็จะมา ดูแค่นี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ก็ลาก่อน บายเดี๋ยวเจอกันฮันแน่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป อย่าลืมสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือ แอปนี้ นั่นเองนะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า ครับนะครับแอปนี้ นี่ นะครับ แอปนี้นะครับ ถ้าคุณกดเข้าไปแล้วมันก็จะเด้งเหมือนผมเข้ามานะครับแต่ว่าจะใช้ เงินเยอะมากนี่นะครับ และมันก็สามารถเก็บคลิปของเราไว้ได้ ครับมันก็สามารถเก็บคลิปของเราไว้ได้ด้วย นะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปที่ผมทำ TikTok นะ นะครับเก็บคลิปของเราไว้นะครับ เราต้องลบด้วยนะครับเพราะว่า ก็เมมเราเต็มนะครับนี่นะครับ นี่ มันก็มีภาพด้วยนะครับนี่นะ แอปดีนะครับถ้าเราอยาก